I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster.
ครับกับรายการ Mr.rock man Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Rockman นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม เนฟอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อนผมบอกมานะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น ต่อจากไอ ที่อยู่กับรายการ Mr. Fam Good IV นะครับผมก็เปลี่ยนชื่อรายการแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้นะครับวันนี้เราก็จะไม่เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับวันนี้เราจะมาเล่นนอกเนื้อเรื่องนะครับ คิดดีต้องทำดีคสช.มานะครับ นะครับก็ค้นหานี่ครับ ค้นหาซื้อ โอ้ยไม่เอาดีกว่า เล่นเนื้อเรื่องนั่นแหละ เอ้ยจะเล่นเนื้อเรื่อง นะครับ ผมจะนับนะครับ1 2 1 2จะนับทำไมเนี่ย
Cal has learned that Nova forces recovered an ancient Judger artifact capable of functioning as a terraforming device,
แค่นับแค่นี้เอง นะครับผมก็เล่น ผ่านไปหลายด่านมากนะครับ ก็ตอนนั้นผมไม่ได้อัดนะครับ
and brought it to Earth in the hopes of
Base perimeter breach, East sector. I repeat, perimeter breach.
ครับ ผมจำได้มันต้องวิ่งเข้าไป
We've got Buckley.
ในนี้
We need immediate backup.
แง่เพราะตรงนี้ผม
This is actual to all available units.
ไม่ ผ่านตั้งหลายรอบ
Provide immediate support to the east sector.
อยู่
Nova engineers, we need portable force field generators relocated to the southeast wall now.
ยิง
Where do you want me?
ก่อนถือ sniper rifle
Deadite Tower, left-hand side.
มีไหม นี่นี่ไง
I'm there.
No spotter, though.
sniper rifle
I'll manage.
เราต้องใช้นะครับอ้าว
1,000-yard radius overview.
อ๋อ
Updates as they come. In position.
เก็บ
Roger.
อันนี้มันเก็บไม่ได้ เฮ้ย อ๋อ มีถังให้ยิงด้วย โอ้นะครับก็เกมนี้ก็สวยนะครับ
Targets in kill zone.
ตีจากตัวเอ้ยมาได้ไง
Sweep.
Be advised, the Nova engineers are moving in.
มาได้ ไง มาได้ ไง
I got it.
หัวแตก หัวแตก ไหน มาจากตรงไหนอีก นี่ข้างบนเหรอ อ้าวมาทำไมมาทำไม จังฮึ จังฮึ มา โอ้มาเยอะ แยะ
Engineer down.
อ้าว พวกเราตายไปคนหนึ่งแล้วนะ ก็อย่าให้ ตายมากกว่านี้ เลิกเลย ไป กัน
New perimeter breach. Tango, redeploy on following coordinates.
แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ ต้อง
East area sealed.
ใช้กระสุนมากเลย นะ
Commander, heavy weapons support at the second breach.
ลงไปตรงนี้มา
Roger.
ตอนนี้ผมก็ เซียนอยู่ดีผมก็เซียนนะครับ อุ้ย
To all Nova personnel, prepare for evacuation.
โอ้ ลดไปครึ่งหลอด What the hell ลดอะไรเยอะขนาดนั้น
Dropship ETA, 9 minutes.
ดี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 
All non-essential equipment is to be abandoned.
เพลงจากเกมที่ตายบ่อยกลายเป็นเซียน
Engineers, demolition charges are to be fixed in the main server
ครับ นี่ปืนยิงระเบิด ผมไม่ใช้ sniper rifle
Team leaders, check order instructions.
ต้องใช้ปืนกลที่เขาให้มา
This is not a drill.
ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอย่าอย่า ระเบิดไป เพื่อกระเป๋า อุ้ยแวกแวกขึ้นไปนี่ ลบก่อนตาย นี่ก็ยิงจัง ได้ตัวใหญ่ มีเพื่อนช่วยนะเพื่อนเก่งอยู่ บางทีมันก็ไร้ประโยชน์ บางทีก็มีประโยชน์
Engineering team, go!
We got enemy mechs here!
ไป ครับ นี่ ปืนตรงนี้เรายังไม่ได้เอาเลย
Echo, you're clear for retreat. I got this.
เก็บ
Actual, what's your status?
วิ่ง
Outnumbered on... I can't get the...
กระโดดได้ไหมเนี่ย
Hang on, I'm coming.
นี่ตรงนี้ผมจำได้เลยผมชอบมากที่สุดเลย ได้ขึ้นไอ้นี่ครับ โหแม่งอย่างเยี่ยมมา นี่ดูเอฟเฟกต์ตูม นี่ปืนกลนะครับ มีการร้อนนะครับ ปืนใหญ่มีการร้อนนะครับ มันเย็นลงได้ร้อนก็เย็นลง เย็นลงไป ยิง
They're firing piercing rounds. We let them go by too. That's one down.
ระเบิดเลย ระเบิดเบิด อย่า
Engineering team, prepare to move in on my go. It's clear. Engineers seal. Now!
โหไม่อยากกลับถึงตอนนี้เลย
Okay, Commander, time for your grocery. Sergeant Becker has the location of the terraformer. He's waiting for you in the courtyard.
You looking for a ride, Peaches?
โอ้ ไม่อยากลงเลย
That's Commander Peaches to you,
ผมลงทำไม เนี่ย
big boy. Hop in.
อยากขึ้นนะ ขอขึ้น หายไปไหนแล้วนี่ ขอขึ้นผมขอขึ้นละตรงนี้ โอ้ ให้ ผมขี่แล้ว
Once you get the artifact, I'll send a dropship to pick you both up.
เพราะ ถ้าให้ผมขี่นี่ซวยเลยนะครับ ยิง อ้าว นี่ save อยู่นะครับ save แมนนะครับ เอ้ายิงไปแล้วว่าเปลืองฟรีเลย
Yelena, we need flooring, Sergeant. We're running out of time. Sir!
เป็นสอง
Shoot those barrels!
ยิงความคือคนเสียบ พอ แล้วก็เสียบ
Fire at the weak point!
ยิง มากลายเป็นทางให้เรานะครับ ยิง
Heads up!
อ้าวไม่ตายแล้ว
Clear a path!
ระเบิดเบ ย
Blast those barricades!
ระเบิดเบย
Hold on! Gonna get bumpy! Jaywalking shall be severely punished. Can't see squat! You feel that, Commander?
ลงเลย
RPG! They're trying to blow us up!
รอ
Yeah, I've noticed.
ไม่สนใจว่านายจะพังรถพังฉันไว
Safe. More cannon fodder!
้ แต่ตรงนี้ผมไม่ เคยตายเลยผมแม่ไงผมแม่
Feed him a bullet breakfast!
นะครับ
Mech! It's a frickin' mech!
นึกว่ายังไงเนี่ยตายหมดเนี่ยตายบอล
Blow it off the road, now! Hell yeah!
ระเบิดเต็มหน้าเจ็บเหมือนกันเนี่ย มา เบาเสียงเกมหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ไม่ได้ยินเสียงผมแล้ว เราแย่เลย เฮ้ยยิง อาจ้า ยิง
MG's up ahead!
ยิง โอ้โห ต้องไปปรึกษากับมิสเตอร์เฟรมเกมเมอร์แล้วนะเนี่ยคุณเซียนนะครับคุณมิสเตอร์เฟรม เกมเมอร์นะครับ
Another mech! Tear it a new one!
ยิงตูม เอื้อ นี่ ไม่มีใครรู้จัก Mr.rock man หรอครับ Mr.rock man channel เลยนะครับ channel โอ้โหออกทำยังตุ๊ดเฉย อ้าว save ตั้งแต่เมื่อไหร่มาเนี่ย ลอยอยากเห็นคนไทยบินได้อันนี้ไม่ใช่คนไทยแล้ว
Clip their wing!
ข้างๆสิครับ เฮ้ยเจ้าไม่ทันตั้งตัวเลยหมดแต่มองข้างๆอยู่เนี่ย ตูมตูม ไม่ได้แดกหรอกครับ ยิง ยิงไปมั่ว ตูม มา ย
Fortification! Hit him hard!
ิง ยิงเลี้ยวเลี้ยวแบบสเต็ปแม่ เอื้อ ยิงทีแสงกระจายเพื่อมาเดี๋ยวเหยียบ แล้วตายเบอร์เลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปั่นจักรยานเล่นดีกว่า เย้ เฮ้ยอะไรเก็บอ้าว ไม่ใช่ item ไม่ใช่ item เป็น item ได้ไงเนี่ย นะครับ ก็ จบตรงนี้นะครับก็ผม Mr.rock man นะครับก็อย่าลืม กดไลค์หรือ Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe bro Subscribe bro yes อ้าวจะกด